อ๋อปลากระบัง จน เข้าบ่าย 3 บ่าย 4 ครับตอนนี้ คนกับบ่มีครับมันคนบางครับ ผมเนี่ย แบบรั่วๆเลยครับ อันนี้จะเป็นมัก หัวตาลนะครับเป็นมักหัวมะขวิด สอง คืน คืนที่สอง ทีเด็ด ทีเด็ด อันนี้จะเป็นน้ำหัวตาลนะครับ น้ำหัวตาลนะครับ หอม บอกเลยที่เรียกว่าหอมแห้ง ตะเพียนมันหารอด หอมมะขวิดหอมตาล สารพัดหอมเลย ตะเพียนก็จะเข้าดีครับ หอมเสียงดัง ไปมาลงไปที่คำพอดีแล้วมัน มือเราเนี่ย ลงไปครับ เดี๋ยว เข้าที่ตีไม้สองนะครับไม้สามลงไป แรงแล้ว นี่ ไม่น่าโดนเนาะ ไกลอยู่ <laughs> ลมมันพัดไปไหม อุตส่าห์เอียงใส่แล้วนี่ ผม เดี๋ยวเล่นรอบนอกก่อน เผื่อโดน เพียนดิ เพียนเยอะใกล้ๆก็ไอโด กำลังมาครับวันนี้
อีกจักหน่อยก็มืดแล้วครับ
ใส่ฝ่ามือ
ตอนนี้ตะเว็นกำลังสิตกดินแล้ว
ถ้าหน้าฝนเขาเยอะ
เดี๋ยวเราสิตัดภาพไปตอนกลางคืนเลยนะ ว่ากลางคืนปลาสิเข้าดีบ่ ไปครับพี่น้อง
เบิ้ง ลงเลย เพี้ยนนะครับมาอีกแล้วใส่ฝ่ามือมานี่ครับ โอ้ มันก็ เบิ้งมือผม มันจะเพี้ยนใส่ปลาส้มนะครับ ไปลุยครับวันนี้ โอ้ปลายังวะ ตึงๆนะครับ เขี้ยว โอ้ของกันเอ้ย โอ้โห เก่าเบ็ดกลุ่มหนัก ทิ้งไปได้เลย มาแล้วครับ กำลัง เป็นที่ละ ต้องใส่ฝ่ามือ ดึงจึงขั้นเบ็ดสูตร กินมันหมูนะครับ โดนอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งทีละ โอ้ปลากระมังไหม โอ้ อ๋อ ปลากระมัง ใส่ขานิ้วครับ ใหญ่โพดพุ่น กินนิ่มๆนะครับกินมันหมูนะกระมังกินมันหมูนะครับ เบิ่งทีละ เต็มกำ โอ้น่าจะบันเทิงนะครับคืนนี้ นี่ไหลเลยพี่น้อง น่าจะเป็นกระมังนะครับ ไหล ไหลยุ่ยๆแบบนี้ มันน่าจะพลาดนะน่าจะเป็นกระมังอะ กะมังใส่ใหญ่ มื้อนี้กะมังครับพี่น้อง โอ้ไฟ เนี่ย เบิ่งกะมังมื้อนี้ ใหญ่บ่ ป๊อดปลากระมัง เบิ่งมือผม มืออะเบิ่งมืออะ โอ้ ใหญ่แท้วะ โอ้ โอ้ยมันแล้วมื้อนี้ <laughs> คนเดียวเลยกินมันหมูนะครับ ดึงเบ็ดสู้ทุกคันเลยอะ อ้าวบันเทิงแล้ววันนี้ ลุยครับ เอาอยู่ครับ เบิ่งปลายัง ปลายัง สำหรับกระมังเขาดีขนาดนี้ มันจะใส่งามยามคืนเลย นี่ ใส่ฝ่ามือ เขามันหมูนะครับ เขาสิเขากินมันหมูอย่างเดียวเลยกลางคืน เม็ดโฟมแทบบ่เอาเลยอ่ะ อันนะครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ปลายังอะติด จะโดนเหรอครับ โอ้ว่ามันติดในยามไหน เดี๋ยวนะ ปลาติดในยามไหนวะนี่ สลิด เห็นไหมนะ โชว์ตัวหน่อย เดี๋ยวว่าเถอะเว้ย โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับนั่นนะ โอ้กินแตะย่ำไหนบ่นี่ ใส่แว่นนะครับ น่าจะไซโล ใส่แว่นใส่แว่น โอ้โหเรียบร้อย กินแตะย่ำใดบ่นี่ครับ ถ้าตะนังเล่น <laughs> เปลี่ยนเหยื่อดึงปุ๊บติด อิหยังดึงวะ <laughs> ครับ ใส่แว่นใส่แว่นโอ้แว่นจริง เว้ย นะครับ ใส่แว่นนะครับ โดนไปแล้วหนึ่ง โอ้หัวคำนี่โดนไปแล้วครับแต่ว่า ไอ้บอยู่เอาบ่ทันนะครับหลุดไป สิเพิ่นใส่นี่แล้ววะนี่ ไป ลงไป ตอนนี้ตี 1แล้วนะครับ ปลากับ เขาอยู่นะแต่ว่า เป็นอันนี้ ไป สมเอาเหยื่อมาลองใหม่ บ่ผ่าน เหยื่อแบบ บักพริกอิหยังบ่หอมนะครับแล้วก็ ปลาบ่เข้าพร้อมบุแบบใดบุนี่เหยื่อผิดพลาดเลย กลางคืนก็เลย บ่เข้าครับบ่ตีเลยเมื่อคืน ตีไว้หน่อยหนึ่ง มันบ่ค่อยเข้าเนาะมันห่างๆจั่งใดบุก็เลย บ่ตกซ้ำเลยปล่อยไว้จักคราวหนึ่ง เดี๋ยวเราสินอนเล่นจักคราวครับพักสายตาจั่งสิมาตกใหม่ มันก็มีตอดอยู่แต่ว่าตะเพียนก็ยังกวนอยู่เบิดคืนอยู่ เดี๋ยวท่าเอายามมื้อเช้าดีกว่าหรือบ่ก็นอนเล่นจักคราวตื่นมาจะจั่งตกใหม่นะครับ ไป หลับตาสักคราวหนึ่งก่อน ดังไฟก่อน กองไฟกองนี้ ดับตื่นพอดี โอ้เมื่อคืนนี้นอนนะครับ นอนทั้งคืนเลย ช่วง ตี 1ตี 2นอนนะครับเข้าไปนอนในรถ ข้างนอกยุงหลายนะครับเลยเข้าไปนอนในรถ สรุปว่า ยุงย่ำครับนำเข้าไปยองในรถอีก <laughs> โอ้ยปากปัวหมด ไป เปลี่ยนเหยื่อครับเพราะว่า ปลาคือบ่กินเหยื่อเราหรอกเพราะว่าเหยื่อมันบ่ได้เนาะ สมเหยื่อผิดมา ไปลุยครับ แกล้งแล้ว เปลี่ยนเหยื่อยกหนึ่งเดี๋ยวสวยออกมาเราไป เอาเหยื่อมาผสมให้มันหอมๆขึ้นเนาะตอนนี้มันบ่ได้เรื่องเลยตอนนี้ ไปครับ1คืน1วัน อีก1วัน นะครับ พี่น้อง ปลากด ปลากดถือปลากดกินยัง กินจิหรีดกินไอ้แม่งอันนั้น ติดแต่เมื่อคืนละ กดหน่อย ตัวใหญ่คือว่ากินวะ โอ้โห ขึ้นมาเบิดเลย ได้มาสองอัน ขาด ไม่ของเงียงมาวะ กระมังเลย กระมังก็ปรากฏ ถือว่าปลามันเข่าตอน่ะขาดไปสองตัว ดึงกลับมาได้นี่ มันของกัน โอ้ มัดจะสิบ่กินกับมันลอยกินอยู่ตัวนี้ กระมังครับ ที่ใดกระสุนเด้ ปรากฏ เจอปรากฏสองตัวแล้ว กดกินมันหมู รับดีไร กดสองตัวแล้ว ครับยามมื้อเช้าเริ่มเข้าครับ ปลายังคือตึงๆมือวะ ของกันมาเอามันเลย นะปลานิลกับตะเพียน นิลมาแล้ว เข้าแต่เช้าเลย
ไหนอะ ไอ้ร้านอะไรไอ้อุปกรณ์ข้างหน้านี่เปิดกี่โมงอะ
มันเปิดสายอ่ะประมาณ10 โมง 11 โมงอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยเหยื่อมัน <laughs> ไม่ค่อยดี <laughs> เลยไปนอนเลย ถ้ามั่นใจเหยื่อนี่อยู่ทั้งคืน
แย่เลย
เหยื่อหมดเหรอ
ไม่ได้ คว้ามาไม่หมด เหยื่อไม่พอแล้ว
เลิกเราเมื่อคืนนี่เลิกปั้นเลยนอนดีกว่ายังไงก็ไม่นี่อยู่ดี ตอนนี้แกงแล้วนะครับ แดดขึ้นมาแล้ว เบ็ดขาดไปสองหลังมันมัดอยู่ คนกำลังเริ่มมาแล้ว มีปลาหน่อยบอกเลย